สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ กับโค้ชนิก คลิปนี้ก็เป็น SET100 The Series ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มือใหม่ดูได้มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐานและกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียว ก็เป็นคิวของหุ้น ซี เค นะครับ จะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมกันได้เลยโอเคนะครับ โดยปกติเวลาผมจะเลือกซื้อหุ้นนะครับ ผมก็จะดูอยู่สองปัจจัยใหญ่ๆนะครับ ก็คือในส่วนของปัจจัยพื้นฐานแล้วก็กราฟเทคนิคนะครับ ปัจจัยพื้นฐานก็จะดูในส่วนของธุรกิจนะครับ ว่าเขาทำยังไงทำอะไรบ้าง อ่า แล้วก็จะวิเคราะห์ว่าเทรนด์ของธุรกิจเนี่ยน่าจะเป็นแบบไหนนะครับ จากนั้นก็จะมาดูงบการเงินนะครับ ว่าอัตราส่วนทางการเงินเป็นยังไงบ้าง ราคาแพงไปไหมนะครับ กำไรหรือขาดทุนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับปัจจัยพื้นฐานนะครับ ส่วนกราฟเทคนิคก็จะดูในส่วนของจุดซื้อจุดขายนะครับ บางครั้งเราวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานดีดีแล้วล่ะนะครับ หุ้นบางตัวน่าสนใจมากเลย ธุรกิจดูมีแนวโน้มที่จะเติบโตนะครับ งบการเงินก็ดีอย่างเงี้ยนะครับ แต่ราคาจะแพงไปไหม หรือว่าจังหวะเข้าได้ไหม เราไปเข้าบนดอยหรือเปล่า หรือว่าเข้าตอนต้นทางขาขึ้นใช่ไหมครับ อ่า เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเข้าบนดอยนะครับ หรือต้นทางขาลงนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ที่ยุคนี้ก็ต้องใช้กราฟเทคนิคในการที่จะช่วยในการทำกำไรได้ในทุกสภาวะตลาดนะครับ อ่า ถ้าใช้พื้นฐานอย่างเดียวบางทีอาจจะทำกำไรเยอะๆได้แค่สภาวะตลาดช่วงใดช่วงหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ อ่า ก็โอเคเริ่มจากปัจจัยพื้นฐานก่อนเลยนะครับ เราก็จะมาตั้งต้นจากการเข้าเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก่อนนะครับ แล้วก็ search ชื่อหุ้นที่เราสนใจเข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมก็ search คำว่า ซี เค เข้าไปก็คือหุ้น ซี เค บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนนะครับ แล้วเราอยากจะรู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะครับ เราก็สามารถกดไปที่ข้อมูลหลักทรัพย์ได้เลย กดไปที่ข้อมูลหลักทรัพย์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขาสรุปมาให้ละว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็ช.การช่างจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทั่วไปนะครับ โดยรับงานจากหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนนะครับ มีลักษณะกิจการเป็นผู้รับเหมาตรงนะครับ แล้วก็เป็นผู้รับเหมาช่วงด้วยนะไอ้ตรงนี้ไอ้รับเหมาเนี่ยก็ตีเป็นรับเหมาแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะตรงหรือช่วง ก็คือมันน่าทำครบวงจรนั่นแหละนะครับ ที่เป็นรับเหมาก่อสร้างนะ ลักษณะกิจการร่วมค้า joint venture หรือกิจการร่วมทุนแบบ consortium และเป็นผู้ลงทุนเพื่อดำเนินธุรกิจการพัฒนาโครงการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอย่างครบวงจร นะครับ ก็ ธุรกิจที่สองก็จะเป็นการร่วมทุนนะครับ ปกติเราจะเจอแต่ ไอ ธุรกิจ holding ใช่ไหมรูปแบบ holding ใช่ไหมอันนี้จะเป็นการ ร่วมค้าเลยนะครับ จะต่างจาก holding ตรงที่ว่า holding เนี่ย จะซื้อบริษัทต่างๆ แล้วก็บริษัทที่เขาซื้อมาก็ยังมีอำนาจในการบริหารงานอยู่นะครับ มีอำนาจในการตัดสินใจ ครบ แต่พอมาเป็นกิจการร่วมค้านะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ holding นะ ก็ไม่คล้ายซะทีเดียวหรอกนะครับ ก็คือเขาจะเข้าไปร่วมทำด้วยเลยนะครับ ออกแนวเป็นหุ้นส่วนทำทำเลยอ่ะ ก็คือไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของ เต็มตัวเหมือน holding ที่ไปซื้อมาใช่ไหม นะครับ แต่ holding ต่อให้เป็นเจ้าของอ่ะเขาก็ยังให้อำนาจการตัดสินใจแก่บริษัทลูกอยู่ดีนะครับ แต่ ในแบบของ joint venture เนี่ยเขาก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเลยนะครับ คือเป็นหุ้นส่วนด้วยแล้วก็ร่วมการตัดสินใจในการที่จะ บริหารธุรกิจร่วมกันไปเลย นะครับ นะ ก็ถือว่ามีสองธุรกิจใหญ่ๆนะ ก็คือรับเหมานะครับ แล้วก็ joint venture นะ โดยที่ joint venture ของเขานะครับ ก็จะไปจอยกับ ธุรกิจโครงสร้าง โครงการสาธารณูปโภคนะครับ โครงสร้างพื้นฐานนะ ก็ อาจจะงงใช่ไหม มันเกี่ยวอะไรกันนะครับ คือมันเกี่ยวกับธุรกิจรับเหมานั่นแหละนะ อารมณ์แบบว่าเขาไปรับเหมา สร้าง โครงการสาธารณูปโภคสักที่หนึ่งนะครับ แล้วเขาก็อพอสร้างเสร็จฉันขอร่วม กิจการด้วยเลย อารมณ์อย่างนั้นน่ะนะครับ ไปสร้างให้เขาแล้วก็ไป ทำกับเขาด้วยนะครับ คือถ้ารับเหมาอันแรกไม่มาอันที่สองมันก็ ไม่มานะครับ อ่า พอเข้าใจ concept ไหมคือเราจะหาบริษัท joint venture ค่อนข้างที่จะ ยากเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปเจอกับพวกกลุ่มรับเหมานั่นแหละนะครับ คือสร้างปุ๊บฉันทำฉันร่วมทุนได้ด้วยด้วยเลยอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ในส่วนของชอการช่างที่ผมได้ข้อมูลมาก็เขาก็ทำของอ่า joint venture กับหลักๆอ่ะที่อยู่ในเซ็ตร้อยก็จะเป็น ซี เค พี นะครับหุ้น ซี เค พี นะ ก็จะเป็น โรงไฟฟ้า พลังงานน้ำนะครับ นะอยากเห็นรายละเอียดต่างๆเพิ่มขึ้นก็สามารถไปที่เว็บลิงก์ได้เลยนะครับก็เว็บตรงนี้นะครับคลิกไปได้เลย นะเราก็จะมาอยู่หน้าเว็บของช.การช่างนะครับอยากรู้จักอะไรเพิ่มก็กดเข้าไปนะครับ รู้จักช.การช่างก็จะเป็นประวัติเนาะแล้วก็ ธุรกิจการก่อสร้างโอเคก็กดเข้าไปก็จะเขารับเหมาอะไรบ้างก็แทบจะทั้งหมด ที่มีใน ประเทศนี้นะครับแต่ก็จะเป็นรับเหมาที่ ใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการใหญ่ๆเช่นระบบขนส่งมวลชนนะครับอ่าท่าอากาศยานเขาก็ทำนะครับเพราะ ซี เค เนี่ยเขาถือว่าเป็นรับเหมาที่ใหญ่เป็นอันดับ ต้นๆของประเทศไทยนะ นะครับเขาก็รับโปรเจกต์ใหญ่เป็นหลักนะครับ โอเค ธุรกิจการพัฒนาโครง การสาธารณูปโภคนะครับอ่าเขาก็จะไป Joint Venture นะครับกับ ซี เค พี นะแล้วก็มีเบมด้วยนะครับอ่า ที ที ดับเบิลยู อ่าเขาก็ไปร่วม ร่วมทำ ธุรกิจร่วมกันนะครับในสามบริษัทนี้นะ โอเคก็คือธุรกิจหลักคือรับเหมานะครับธุรกิจรองก็คือ อันนี้นะครับก็คือเขาก็รับเหมาต่อสมมติเบมอ่ะเขาจะขยายอ่ะอ่า ซี เค ก็เป็นมีหน้าที่เลยในการช่วยสร้างเลยใช่ไหมครับ อ่าสร้างขยาย รถไฟฟ้าใต้ดินต่อได้เลยนะครับคือ C ถ้าเบมอ่ะเขาจะเคลื่อนไหวอะไร ซี เค ต้อง อ่าก็จะได้เงินชัวร์ๆใช่ไหมนะครับเหมือนกัน ซี เค พี จะขยายอะไรอ่า ซี เค เขาก็เข้ามาทำนะครับ ที ที ดับเบิลยู ก็เหมือนกันเขาจะขยายอะไรอ่า ซี เค ก็เข้ามาทำนะครับ ก็ ก็คือรับเหมาอะหลักๆรับเหมาไอ้พวกนี้มันก็ตามพ่วงมานะครับ อันอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะโอเคนักลงทุนสัมพันธ์นี่ก็ไม่เกี่ยวบริษัทพิบาลอันนี้ผมก็เฉยๆเพราะว่า อ่าใครจะพูดอะไรก็ได้นะครับเราก็ต้อง ตัดสินใจเอาเองนะ อ่ารับเหมาเขาทำมากี่ปีแล้วผมขอดูไอ้ตรงในส่วนของรู้จักช.การช่างอ่ะเกินห้าสิบปีนะครับก็ บริษัทก็มั่นคงนะครับมั่นคงนะแต่เงินในกระเป๋าเราจะมั่นคงหรือเปล่าใช่ไหมเราก็ต้องมาดูในส่วนของงบการเงินกับกราฟกันนะครับอ่ามาดูงบการเงินก่อนนะครับ ย้อนกลับเข้ามาตรงนี้ อ่า งบการเงินของช.การช่างนะครับ อ่าปีหกหนึ่งนะครับ โอ้โหรายได้รวมลดลงเรื่อยๆเนาะสามหมื่นล้านสองหมื่นสี่หมื่นแปดหมื่นสามหมื่นเก้านะแล้วก็กำไรสุทธิก็ ลดลงนะครับอ่าลดลง อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี ก็ไม่ค่อยดีนะครับในส่วนของราคาหุ้นก็มีการวิ่งเพิ่มอ่าจากสิบเก้าไปสิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่แล้วตอนนี้ก็อยู่แถวยี่สิบเอ็ดก็ตอนแรกก็เหมือนจะเป็นแนวโน้มขึ้นใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็อ่าไม่เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับอ่า พี อี นะครับ พี อี ค่อนข้างสูงนะครับอ่า พี อี ค่อนข้างสูงซึ่ง เอ่อ ซี เค เนี่ยนะครับถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ โดยรวมทั้งหมดเลยทั้งธุรกิจแล้วก็ในส่วนของพวกอัตราส่วนทางการเงินเบื้องต้นพวกเนี้ยนะครับ ผมมองว่านะ รูปอ่ารูปแบบธุรกิจของ ซี เค เนี่ยนะครับ มันเริ่มที่จะเป็นแกงรวมนะครับ เริ่มที่เป็นแกงรวมนะ คือรับเหมาเนี่ย ถือว่าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงพอสมควรเหมือนกัน แต่เนื่องจาก ซี เค เป็นเบอร์ top ของประเทศนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะผูกขาด กับงานใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี้ย เรื่องที่เขาไม่มีงานอ่ะ มันไม่น่าเป็นห่วงนะครับ มันไม่น่าเป็นห่วงนะ แต่เนื่องจากบริษัทเขาใหญ่ใช่ไหม เวลาเขา ซื้อวัสดุก่อสร้างมาเขาก็ต้องซื้อมาในจำนวนมากนะครับ ซื้อมาในจำนวนมาก แล้วบางครั้งเวลาเขามีการที่จะ นับสต็อกนะครับ เวลาจะจบไตรมาสอะไรแบบนี้นับสินทรัพย์อ่ะ บางทีราคาสินทรัพย์ ของเขาอ่ะมันเหวี่ยง เพราะว่า วัตถุดิบ นะ มันเป็น commodity ไงนะครับ สินทรัพย์ที่เขาซื้อมามันเป็น commodity ส่วนใหญ่ แล้ว commodity ถ้ามันเป็นขาลงอ่ะ มันก็จะทำให้รายได้รวมของเขาลดลงด้วย นะครับ พวกปูน พวกปิโตรเคมีอะไรต่างๆ ที่เป็นอุปกรณ์หรือวัตถุดิบอะไรที่เอาไว้ก่อสร้างอะไรพวกนี้นะครับ นะ มันเป็น commodity ไงนะครับ ราคาก็จะวิ่งลงตาม demand supply ของโลก เพราะฉะนั้นมันทำให้รายได้รวมของเขาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ นะครับ มันเลยดูอัตราส่วนทางการเงิน ไม่ค่อยได้นะครับอ่าแต่มันก็จะมีธุรกิจที่สามารถดูอัตราส่วนทางการเงินได้ของเขาก็จะเป็นในส่วนของที่เขาไป joint venture นั่นแหละนะ ถ้ารับเหมา pure ๆอ่ะเขาดูอัตราส่วนทางการเงินไม่ได้เลยนะครับ ถ้าบริษัทไหนที่ไม่ได้ทำ joint venture นะ ถ้าเป็น รับเหมา pure อ่ะไม่สามารถดูได้ต้องกากบาททิ้งเลยนะครับ ดูไม่ได้นะ เพราะรายได้คุณจะงงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับ พี อี ก็จะ กระโดดไปกระโดดมานะครับ ปันผลก็กระโดดไปกระโดดมารายได้ก็กระโดดไปกระโดดมาดูไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ยดูไม่ได้ บางทีก็อาจจะขาดทุนไปเลย เพราะว่าไปขาดทุนในส่วนของ สินค้าที่เป็นสต็อกนะครับ ก็อย่างที่บอกที่ ซี เค มันยังดูดี เพราะว่า เขาจอยเวนเจอร์กับบริษัทที่เป็นสาธารณูปโภคไง ใช่ไหมอย่างเบมใช่ไหมครับเยอะแยะเลยนะครับ พวกสาธารณูปโภคต่างๆอ่ะเนี่ยสามอย่างเนี่ยนะครับ ซี เค พี อย่างเงี้ย ซี เค พี โรงไฟฟ้านะครับมันไม่ใช่ commodity ใช่ไหมเบมก็ไม่ใช่ commodity นะครับ ที ที ดับเบิลยู ก็ ไม่ใช่ใช่ไหม นะครับเอา <laughs> เดี๋ยวเผลอกดไปอันนี้อ่ะ ที ที ดับเบิลยู ก็เป็นประปาใช่ไหมครับมันเป็นสาธารณูปโภคหมดเพราะฉะนั้นไอ้สามตัวเนี่ยนะครับมันก็จะคอยทำให้รายได้ของเบมอ่ะ มันไม่ใช่เบมรายได้ของ ซี เค เนี่ยนะครับ มัน ไม่ได้เหวี่ยงจนเวอร์จนเกินไปนะครับถ้าไม่มีกิจการ joint venture เนี่ย ซี เค มีโอกาสขาดทุนเลยนะนะครับไอ้พวกกับพวกเนี้ยพวกเนี้ยกำไรสุทธิมีโอกาสขาดทุนเลยนะครับ เออจริงๆอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องการประกอบการ เพียวๆอ่ะนะตรงนี้ต้องขาดทุนไปแล้วนะครับเนี่ยปีนี้เพราะว่าได้กำไรจาก กิจกรรมอื่นใช่ไหมนะครับอาจจะเป็นการขายสินทรัพย์ ก็ได้นะครับ อ่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตัวมันก็เริ่มเป็นแกงรวมแล้วนะครับแต่ core business มันคือรับเหมาไงพอเป็นรับเหมาอ่ะ ยังไงมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะครับกับการที่เวลา สินค้า commodity มันลงมันก็ต้องรับผลกระทบเข้าไปนะครับแม้จะไม่ได้รับมากเท่ารับเหมาอื่นนะครับเพราะมีสาธารณูปโภคอยู่ ในตัวนะแต่ก็ต้องรับอยู่ดีนะครับ ทีเนี้ยดูจากตาเปล่านะยังไม่ได้ใช้กราฟช่วยผมมองว่ามันน่าจะเป็นขาลงแหละนะครับเพราะปิโตรเคมี มันเริ่มแย่นะครับ พวก commodity หรือพวก commodity ที่เกี่ยวข้อง มันเริ่มแย่นะเทรนส่วนใหญ่มันเป็นลงนะครับเทรนเป็นลงและประเทศเราเนี่ยนะครับลองคิดภาพดูไอ้พวก สาไอ้สาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยตรงเนี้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 ย ให้คิดตามนะ เนี่ยนับจากนี้ไปสักใกล้ๆเนี่ยห้าปีเขาจะสร้างอะไรได้บ้าง เขาไม่มีสร้างอะไรมานานแล้วนะ เออถ้าไม่ใช่ในส่วนของ ตัว โรงไฟฟ้า นะไอ้พวกพวกเนี่ยพวกระบบขนส่งมวลชนมีสร้างเพิ่มไหมไม่มีนะ ไม่มีนะยิ่งทำเบมด้วยใช่ไหมมีการ สร้าง สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเพิ่มไหมไม่มีนะครับ แล้วเราวิเคราะห์อีกห้าปีมีไหม มันก็ต้องหลับตาดูรัฐบาลอ่ะนะครับไม่ใช่ว่ารัฐบาลใหม่มาอะไรเงี้ยมาปุ๊บ มาปุ๊บแล้วเขาจะสามารถทำได้เลยใช่ไหมมันก็จะมีแบบ กลุ่มขั้วอำนาจเก่าอย่างเงี้ยเขาอาจจะคอยขัดแข้งขัดขามันค่อนข้างที่จะยากอ่ะการที่ กลุ่มขั้วอำนาจมันจะไปในทางเดียวกันได้นะครับมันก็จะต้อง มันก็จะต้อง เลือกตั้งมาแล้วแล้วก็สามารถฝังคนอ่ะที่เป็นในกลุ่มของ กลุ่มเดียวกันอ่ะที่มันเป็นในทางเดียวกันอ่ะนะเอาง่ายๆอ่ะอย่างตอนนี้ รัฐบาลอาจจะเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้ขยาย ที่ไม่ได้ทำให้ประเทศดีขึ้นใช่ไหมแล้วพอรัฐบาลดีๆเข้ามามันก็จะถูกกลุ่มที่ไม่ดีอ่ะไปขัดแข้งขัดขา แบบเนี้ยนะครับกลุ่มที่ยังคอร์รัปชันอยู่เขาก็จะไปขัดแข้งขัดขามันก็ทำให้การสร้างอะไรที่มันสำคัญสำคัญในประเทศมันไปต่อไม่ได้ นะครับมันไม่ใช่ว่าเลือกตั้งปุ๊บจะไปได้เลยนะมันก็จะมี คนขัดแข้งขัดขาอยู่นะครับ อ่ากลุ่มรัฐบาลใหม่ที่มาดีที่เขาดีๆอ่ะเขาก็ต้องใช้เวลาเป็นสิบปีนั่นแหละในการฝังคนดีๆเข้าไปอ่ะนะครับคือเอาคนไม่ดีในรัฐอ่ะออกไปให้หมด ใช่ไหมครับเอาคนไม่ดีออกไปให้หมดแล้วฝังคนดีๆเข้าไปเออแล้วพอคนดีๆมันเต็มรูมปุ๊บทีเนี้ยเวลาพัฒนาประเทศมันจะได้ไปต่อเนื่องไปหลายๆสิบปีเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับพอเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันตกมันไปยากอะรัฐบาลใหม่มาแล้วไงอะคุณเอ่อคนที่ไม่ดีเขาก็ยังอยู่อยู่อะ ใช่ไหมต่อให้คนที่ดีเข้ามาเขาก็ทำงานลำบากเขาเขาต้องไปฝังคนดีๆเข้าไปก่อน นะครับดีๆเนี่ยหมายถึงว่าอ่าไม่ได้หมายถึงว่า ไปฆ่าใครตายนะหมายถึงว่าดีในเรื่องของการที่พัฒนาประเทศอะนะครับที่ทำให้ประเทศดีขึ้นคนเก่งแล้วกันนะคนดีแล้วก็เก่งด้วยนะครับดีเฉยๆไม่พอนะครับดีแล้ว อ่าก็ไม่เก่งมันก็ไม่โตอ่ะนะครับอืม ผมมองว่า หลับตาก็ยังไม่เห็นประเทศไทยดีขึ้นนะครับเต็มที่ก็ได้แค่ทรงๆอยู่นะ นะครับตราบใดที่อ่ายังพัฒนากันอย่างนี้ยังพัฒนาประเทศกันแบบนี้อยู่นะครับ โอเคนะเราเป็นนักลงทุนนะนะครับเรา ก็ต้องมองหลายๆด้านนะครับก็คือโลกสวยไม่ได้จะมาฝักฝ่ายฝ่ายใดไม่ได้อะก็ต้องมองให้เป็นกลางนะครับ ไม่ใช่ว่าเราชอบพรรคนี้เราก็จะไป อิงกับพรรคนี้อย่างเดียวมันไม่ใช่ผมไม่ได้ข้างใครเท่านั้นสักคนผมข้าง ฝั่งที่ อ่าเป็นประโยชน์กับหุ้นที่เราเล่นอ่ะนะครับใช่ไหม คือฝั่งฝั่งที่ทำให้เราได้กำไรอ่ะนะครับอืม ซึ่งมันก็ต้องเป็นฝั่งที่ทำให้ประเทศมันดีอ่ะถ้าประเทศมันดีส่วนใหญ่หุ้นมันขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ นะครับโอเค ผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ปีนี้เราดูปีสองห้าหกหกใช่ไหมไม่ค่อยดี ยิ่งมาดูกราฟนะครับอ่ะเป็นยังไงนะผม มองว่าไม่ดีแล้วว่าคนส่วนใหญ่มองยังไงนะครับบางทีเราอาจจะมอง มุมเดียวไงอาจจะรู้คนเดียว นะครับแต่คนอื่นเขาก็ไม่ได้คิดแบบเรานะเราก็จะไปขวางทางน้ำก็ไม่ได้ถูกไหมครับ อ่าแล้วก็มาดูกันว่าคนส่วนใหญ่คิดยังไงนะครับโอเคกราฟ ซี เค นะครับก็มาดูจาก time frame ที่เป็นระยะยาวก่อนเลยนะอ่าระยะยาวนะครับมีสัญญาณขายแล้วนะครับเดือนนี้เป็นเดือนแรกก็คือเมษายนนะครับปิดเดือนพอดีนะ มีสัญญาณขายใหญ่มาคือมานะครับของ หุ้นตัวนี้นะมันเป็นสัญญาณจบรอบจากตอนที่มันขึ้นมาเมื่อ สองปีก่อนนะครับมันขึ้นมาประมาณสองปีก่อนแล้วนะ ซี เค เนี่ยนะครับ มันขึ้นมาจากประมาณสิบหกนะครับสิบห้า สิบหกนะ อืมสิบห้า สิบหก ก็ จนขึ้นมาแถวยี่สิบห้านะครับแล้วก็จบไปนะครับจบไป นะคือตอนนั้นผมที่ทำกลุ่มปิดอยู่ผมก็แนะนำให้ซื้อ ซี เค ไปนะครับแถวประมาณนี้แหละนะ สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยแหละนะครับแล้วก็มันก็ขึ้นมานะครับแต่ว่า ผมว่า หยุดหยุดทำไลฟ์ไปนานพอสมควรนะครับ แล้วเพิ่งกลับมานะ ก็ไม่รู้ว่าคนที่ซื้อตามในช่วง สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยเขายังอยู่ไหมนะครับ ถ้าเขายังอยู่แล้วเขายังติดตามผมอยู่นะครับ ผมจะบอกว่าสัญญาณขายใหญ่มาแล้วนะครับ แถวที่เคย อ่าให้ซื้อรันเทนไปนะครับ มันก็ต้องไปแล้วนะ มันก็ต้องไปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมอะนะครับ ไม่ต้องห่วงครับไอ้ผมไปแล้วนะฮะ ผมไปได้ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ผมไปช่วงอ่า กุมภาแล้วนะครับ อืม ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยผมไปแล้วนะนะครับ ใครยังไม่ไปก็ตอนนี้มีสัญญาณชัดที่ชัดมากกว่าเดิมแล้วนะครับ ก็ต้องไปนะครับ ก็ต้องไปนะ ซึ่ง มันก็ไม่ได้รีบลงอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงต้นทางขาลง เวลาต้นทางขาลงอ่ะ มันดีดได้ คนยังไม่เชื่อหรอกนะครับ มันยังอยู่ในโซนลงในเขตขาขึ้นอยู่ไงนะครับ มันไม่ได้อยู่ในเขตขาลงเต็มตัว มันก็สามารถลงเด้งได้นะครับ ซึ่งจะมีแนวรับสำคัญที่แข็งแข็งโป๊กเลยนะครับ อยู่ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด นั่นแหละ นะ นะครับ ซึ่งเด้งมาแล้วนะ เด้งมาแล้วนะครับ ลงไป สิบแปดจุดแปด เด้งขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมา แล้วก็มีแนวต้านอยู่แถวนี้แหละนะครับ อยู่แถวบริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็บริเวณนั้นนะ ก็จาก pattern นะครับ ผมก็มองว่าปีนี้ ช่วงเนี้ยช่วงกลางปีเนี่ยนะครับตั้งแต่วันเนี้ยนะยันกลางปีอ่ะผมว่ามันก็สามารถยื้อได้อยู่บริเวณนี้ได้นะครับ แถว สิบแปดจุดเจ็ด สิบแปดจุดแปด นะครับอ่ะตีกลมๆในแนวรับ สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยมันก็จะ sideway อยู่บริเวณนี้แล้วสุดท้ายอ่ะ ถ้า indicator มันงัดขึ้นมาไม่ได้นะครับ แล้ว สัญญาณขายมันเริ่มไล่มา มันจะเริ่มไล่มาเป็น step อ่ะ เดี๋ยว moving average มันตัด dead cross ไปทีละจุดทีละจุดนะครับ แต่ตอนนี้สัญญาณขายจาก Sto กับ แมค ดี มันมาแล้วไง และ แมค ดี ค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยนะ เป็นสัญญาณขายใหญ่ด้วยนะครับ Sto ก็เป็นสัญญาณขายที่ค่อนข้าง อ่า ที่จริงมันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่เนื่องจากว่ามัน Sto มันตัดมาหลายเดือนแล้วนะครับ แสดงว่ามันน่าเชื่อถือแล้วล่ะนะครับ ว่ามันจะมุ่งหน้าลงนะ ซึ่งผมก็มองว่าแนวรับ สิบแปดจุดเจ็ด น่าเป็นห่วงนะครับ น่าเป็นห่วง นะ ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับปีนี้นะ ส่วน time frame week นะครับ ก็ ย่อยลงมานะครับ มันอาจจะยังไม่ได้ลงในช่วงนี้นะ เพราะว่า time frame week มัน rebound อยู่นะครับ แต่แถวเนี้ยมันควรที่จะต้องไปก่อนนะ ผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณไม่อยากที่จะเสี่ยงนะ นี่มันเด้งมาใช่ไหมมันเด้งจาก สิบแปด จุดแปด มา เด้งมา ยี่สิบเอ็ด ก็อย่าไปดีใจนะครับ คือมันมีสัญญาณขายใหญ่ในระยะยาวแล้วนะ เออ ตรงนี้มันเป็นการที่จะเด้ง แล้วมีสิทธิ์ที่จะเด้ง แล้วลงต่อไปที่ไหนก็ได้อะนะครับ ความเสี่ยงเยอะนะครับ ลงความเสี่ยงมากกว่าขึ้น พอสมควรเลยนะ อ่า ต่อให้มันขึ้นไปยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะไรเงี้ย คุณก็อย่าไป อะไรกับมันมากนะครับ โอกาสแพ้ มันสูงกว่า นะครับในเมื่อโอกาสแพ้สูงกว่าเราจะไปฝืนมันทำไมใช่ไหมครับเราก็ต้องไปเลือกหุ้นที่เรามีโอกาสชนะมากกว่าถึงแม้มันจะยากก็เหอะ ถึงแม้มันจะหาค่อนข้างจะยากอ่ะร้อยตัวอาจจะมีไม่ถึงสิบตัวใช่ไหมมีไม่ถึงห้าตัวมันก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับที่จะต้องหาตัวที่มันเป็นขาขึ้นเพื่อ ที่จะรักษาเงินต้นของเราก่อนที่จะก่อนที่จะได้กำไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ซี เค นะครับผมไม่แนะนำนะครับพื้นฐานก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ไม่ค่อยอิงไปทางไม่ดีด้วยซ้ำนะครับส่วนกราฟนะก็มีสัญญาณขายใหญ่มาแล้วนะครับเนื่องจากเพิ่งมีสัญญาณขายใหญ่มาก็สามารถดีดได้แหละไม่มีปัญหานะครับแต่ว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ ลงได้เรื่อยๆอยู่ดีนะครับโอเค คลิปนี้นะใครชอบนะครับก็รบกวนนะครับกดติดตามนะ ช่อง YouTube ปรมาจารย์หุ้นหุ้นด้วยนะครับเพื่อที่ว่า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับไม่ให้เลิกไปก่อนนะ ก็ช่องนี้เลยนะครับก็ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับก็ถือว่าผู้ติดตามของผมขึ้นมาค่อนข้างไวแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีอ่า ไม่ได้มีเส้นสายใน ในวงการสื่อสักเท่าไหร่นะครับ คือมาทำคนเดียวอ่ะแหละนะโอเค คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกันนะครับไปจริงๆละนะครับสวัสดีครับ